ครับผมสวัสดีอีกแล้วครับท่านผู้ชม ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หวยเด่น116อีกแล้วนะ เป็นแนวทาง 1 กันยา โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมด้วย ใบนี้ครับเอกกายแนวทาง3ตัวบนนะ ก็แบ่งปัน087 067 287 267 088 068 268 268 288 268รวม8ชุดนะ เอ็กไก่เจ้าของแนวทาง3ตัวบน ต่อไปครับผม ต่อไปครับใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางหน่วยบนตัวเดียวนะ หน่วยบนตัวเดียว ก็แบ่งปัน8ตัวเดียว แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะ แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่าน593 504 503 336 041 867นะท่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน8ตัวเดียว ขอบคุณอย่างมากครับนะ ต่อไปครับผมใบนี้ก็แบ่งปัน6ตัวแล้วก็3ตัว690 1 690 391 690 391แล้วก็391 690 391แล้วก็391ยังไงก็ขอบคุณจริงๆนะข้อมูลที่ แบ่งปันอย่างเร็วๆทันใจ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง ตาราง5ตัวครับท่าน750 43 750 43นะ และก็แบ่งปันชุด750 740 730 540 530 430ก็รวม6ชุดนะ รวม6ชุดเป็นแนวทาง ขอบคุณจริงๆนะ ต่อไปครับใบนี้ ระเด่น แนวทางชุดบน2ตัว ท่านก็แบ่งปัน30 31 33 35 40 41 43 45 50 51 53 55รวม12ชุดนะ รวม12ชุดเป็นแนวทาง ขอบคุณจริงๆนะต่อไปครับผมใบนี้ ก็ แบ่งปัน3กับ0แล้วก็จับชุด60แล้วก็63 37 07 30ก็แบ่งปัน5ชุด วิ่ง2ตัวนะ วิ่ง3กับ0นะท่าน ขอบคุณจริงๆครับท่านต่อไปครับใบนี้ครับท่านเสือคิมชากันราว แบ่งปันแนวทาง ดับหลัก10 2สูตรนะท่าน ดับหลัก10 2สูตร สูตรที่1แล้วก็สูตรที่2สูตรที่1ดับ7แล้วก็สูตรที่2ดับ8นะ ดับ7แล้วก็ดับ8ก็มีหลุดมีผ่านด้วยนะท่านผู้ชม ก็มีหลุดมีผ่านด้วยครับท่าน เสือคิมชากันราวนะเจ้าของแนวทางดับ10บน2สูตร แนวทางที่ผ่านมาก็มีหลุดมีผ่านบ้างนะต่อไปครับผมใบนี้ Zeedar ท่าน Zeedar แบ่งปันแต้มรอสอนอ แบ่งปันแต้ม110หน่อย ก็แบ่งปันแต้ม0เต็ม6เต็ม7เต็ม8แบ่งปันเต็ม0เต็ม6เต็ม7เต็ม8นะ แบ่งปัน4ตัว4แต้ม เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากครับนะ ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังเจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับนะ ก็ ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับผมใบนี้ครับนะ แนวทางหลัก10บนเสือคิมชากันราว แบ่งปัน6ตัวครับท่านแบ่งปัน6ตัวนะ เสือคิมชากันราว ส่วนนี้ก็เป็นแนวทางที่ผ่านมาครับท่าน แนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของข้อมูลก็แบ่งปันอีกแล้วนะ เสือคิมชากันราวแบ่งปัน5 6 7 8 9 0 5 6 7 8 9 0แบ่งปัน6ตัวเป็นแนวทางครับท่าน แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน5 6 7 8 9 0ขอบคุณจริงๆ ต่อไปครับท่านใบนี้นะ ใบนี้ครับ ก็ หนองบัวลำพู แบ่งปันแนวทางที่แล้วนะ คู่2ตัว2ตัวล่างกันบนเนาะ สรุปแล้วก็ผ่านคู่รองนะคู่เน้นหลุดนะ3 4หลุด แต่ผ่านคู่รอง28นะ28นะ ในท่านใหม่นี้ครับเจ้าของข้อมูลก็เบ่งปันอีกแล้วนะ เราไปชมกัน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน15วิ่ง15และก็แบ่งปันดับ8นะ แบ่งปันดับ8แล้วก็จับชุด1 2 1 2 1 3 5 4 5 7นะ แบ่งปัน4ชุดวิ่ง2ตัวเป็นแนวทางหนองบัวลำพู ก็ขอบคุณอย่างแรงครับนะข้อมูลที่แบ่งปันอย่างเร็วเร็วทันใจ ต่อไปครับผมใบนี้ก็เป็นแนวทางที่แล้วนะดับแต้ม110หน่วย สรุปแล้วผ่านนะสรุปแล้วดับผ่าน ใบนี้ครับท่านก็เป็นอีกหนึ่งแนวทาง10บนนะ แนวทาง10บนเนาะ ก็ แนวทางที่ผ่านมาก็มีหลุดบ้างนะท่านผู้ชม มีหลุดบ้าง มีผ่านบ้าง แนวทางใหม่นี้ก็ แบ่งปัน5 6 7 8 9 0แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน5 6 7 8 9 0แนวทางที่แล้ว9 0 1 2 3 4หลุดนะท่านขาด6นะ หลัก10คือ6นะท่านแนวทางที่แล้วครับนะ ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยข้อมูลที่แบ่งปันใบนี้ก็เสือคิมชากันราวนะ เจ้าของแนวทางนะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน เราเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปครับนะ คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม